สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาแฟนๆไปติดตาม หก เซียนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก่อนที่จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ ทาง FIVB ก็มีการปล่อยคลิปเกี่ยวกับ หก เซียนนะครับ ซึ่ง หก เซียนก็ขอขอบคุณครอบครัววอลเลย์บอลนะครับ ที่ให้ทั้ง หก เซียนมีโอกาสได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววอลเลย์บอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆจาก FIVB นะครับ ที่มอบให้กับ หก เซียนสำหรับเกมนัดสุดท้ายในวันนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเรา
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ
ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกัน
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน
ขอบคุณทุกแรงผลักดันที่ทำให้พวกเรามีวันนี้
หน่องขอเป็นตัวแทนของทั้ง หก คนนะคะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณที่ได้ทำให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววอลเลย์บอลค่ะ